เอาเฮ้ยโหลด
เฮ้ยโหลดอะโหลด
เอาว่าโหลดว่ะ
เฮ้ย
เกมนี้
เกมนี้เคยปรานีเราด้วยเหรอ
เออถ้ามันถ้ามันเคยปานีมันใช่เกมนี้เหรอ
มา
มีอาโคนียนเก่า
เอ้ยเขาจะเปิดอะไรนะเขาจะเปิด
นี้
griseo กันเหรอ
งั้นผมเริ่มแล้วกัน
จัดเลย
ขอสักที
เอ๋คุณจุนไม่ค่อยออน
ดูดิมันจะได้อะไรนะแบบสามสิบที
เออเราดูตู้หลุดยังเอ้ยหลุดของหลุดว่าเป็นไรยัง
สี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สาม
มาแล้วว่ะบน
ไป อ๋อ
มามันของเขามาเลย
เมื่อกี้กลาง เอาบนว่ะ ไม่ชอบของใหม่อันใหม่เลย อยากได้ใหม่ของเยอะ
โลที่อะไรเนี่ย
อ่า เจ็ด มั้งลองไปนับกันเลย
ห้า
ห้าเหรอ
ห้าปฏิบัติ หนึ่ง เอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดไอ้สัตว์
ไปไหนแล้วเมื่อกี้
ไปไปกดบวกเพชร
ส่งไปน่าใช้เงินเลย
ส่งไปหน้าใช้เงิน
ทันทีเลยนะ
สอง สามช่วงนี้ต้องประหยัดหน่อยอยากอยากกดทีละสิบเยอะ <laughs> สาม สามโอ้โหม่วงคู่
ต้องเก็บไว้พี่เมย์อีก
อืม สี่
ออกอันนี้เลยก็ได้อาจจะออกเลย ไม่ว่ะ
ห้า เอ้ยเดี๋ยวนะห้าก็ต้องกด อีกห้าเออถูกแล้วแบบงงเลยไหม
ใช่ถูก
โอเค
ออกเป็นโอเค
ลาก
ล่าง
ทำไมมันออกง่ายจังวะ
ขาดกลางกับอาวุธอันหนึ่ง
เดี๋ยว ขาดกลางเว้ย
จะครบแล้วจะครบ
ปั๊บเขาให้ หนึ่ง สอง
อ๋อ
มันจะเป็นยังไง
สาม
ถาม
สี่ ห้า หก เจ็ดลึกนะมึงแปด เก้า สิบ
เลย
เย
ไง่เฮ้ยเร็วนะเนี่ยจบเร็วมาก
เดี๋ยวนะคุณได้บนกับล่างเราใช่ไหม
ใช่
บนล่างอาวุธเหลือกลางอันเนี่ย
เอ้ยก็เอาตรงๆนะหยุดเลยก็ได้นะเพราะกลางแทนที่ได้นอกจากคุณอยากได้ครบ
เหรอ
ให้เขาครบไป
กลางกลางแทนใครอะ
มาขนาดนี้แล้วเขาครบไปเถอะ
กลาง กลางใส่นี่ได้ใส่ไอ อะโวคาโดกลางได้ใส่ เอ่อบีโธเฟนกลางได้
เซตสามทำอะไร
คุณจะไม่ใช้เซตสามอย่างนั้นเหรอ
แม่งเหมือนเหมือนผมเป็นเป็นเทวดาเล่นเป็นเป็นจอมมารอยู่ข้างซ้ายข้างขวาเสีย
เออ
มึงนี่ตัวประกันตลอดนะ ตัวประกันตลอด
เออ โอ้ยไม่ไม่ตัวประกันเท่าแล้วพี่แล้วที่เป็นอาวุธอะ
ไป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 เข้าเนื้อเลย
โอ้ชิตอะไรวะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ได้กลางว่ะ
<laughs> กลางจริงด้วย
กลางมาเลยมึง
กลางจริง
กลางจริงแต่เป็นอัปกา
เหี้ย
อัปกาที่ตีเป็นไฟฟ้าปะ
เฮ้ย ครับใช่ใช่ครับกล้าที่แบบตีเป็นดอทตีดอทไฟฟ้า
ตีเป็นจุดตัดไฟฟ้าติดสถานะเทิร์นหนึ่ง
ขอบคุณครับ
โอ้ สองอันวะ
สองสามสี่
ออกมาแรกใช่ไหมเมื่อกี้
ห้า หก เจ็ด
ถ้าไม่มีแถมกดทีเดียวออกเลย
แปด เก้าสิบ โอ้โหเหี้ย
กดสองร้อยแปดสิบ จัดไป
มันชอบทำให้เจ็บตัวไหม
<laughs> ทำยังไงได้
แล้วกลางด้วยนะ
นี่ไงกลาง
ฮะ
นี่ไงกลาง
กลางกลาง
อะไรนี่มันย้อนเวลากลับไปเหรอ
เออต่อคลิปกลับไป
อะไรเนี่ย
<laughs> เรียบร้อยอุทานแล้ว <laughs> ไม่รอด
เก้าทีไป อืม แปะแปดแล้วไปทีละอันไป ทำกูเครียดเลย
เข็มเข็มนี่ไง
โอ้ ยสัส
นี่ไง
เฮ้ยเอายังไม่มีเหรอเนี่ย
เดี๋ยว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 คุณ Adenssey ก่อนอื่นเลยนะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ต้องไม่ต้องเปิดเปิดต่อไปก่อนเปิดจนกว่าไอ้ปลาสุดท้ายจะออกก่อนแล้วเดี๋ยวคุณมาดูดู history ดูจะออกกี่อัน
เหี้ยแม่ง
มันดูแค่สิบอันล่าสุดเลยดิ
อ่ะกดไปอีกหก มันเล่นไหมการเขียนเอาไปให้ อ่า
นี่ไงครบแล้ว
อ่า
โอ้โหสั่งได้
เมื่อกี้เราได้คาบก้ามาสามอัน
โลเดียวออกอีกแล้ว
กับการเขียน
อ่าเนี่ยแล้วคุณดูเช็คเช็คประวัตินะเช็คประวัติ
โล ที่ประวัติ ประวัติ
โอ้โห
คาบก้าสาม
ออกโคตร
คาบก้าสาม
โอ
เยอะเลย
้
อุ้ยออกถี่นะเนี่ย ถือว่าดีถือว่าดี
ถือว่า ไปใส่ไอเกซิโอกัน
<laughs>
เดี๋ยว
Some deserts this planet were oceans once. Somewhere shrouded by the night.
เอา
นั่นแหละมันมีตัว
ยังไม่มีตัวเลยมีของแล้ว
<laughs>
เฮ้ยผมหรือว่าเอางี้ดีวะแบบ แบบไม่ต้องมีตัวเลยคือแบบไม่ต้องหาตัวเลยก็คือแบบมีปานมีของแต่ไม่ใช้ตัว <laughs> มาจัดเลยแล้วกัน
มันต้องจัด ฮะ
มาแล้วใช่ไหม
ใครเห็นอะไรกู มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนวะ
ถ้าไม่มาไม่มา ร้องโอดครวญอย่างนี้หรอก
หนึ่ง ขอหนึ่งโลออกได้ไหมเดตินี่ดอ เพราะยังไง
บักกุ้ง
กดทีละโลมันก็ อันนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ออกช้า
ไม่เปิดสิบไปเลยล่ะยี่สิบอ่ะ
เฮ้ยเอาทีละโลเผื่อโลเดียวออกไง
อ๋อ
เออ
ไปเป็น
จดไหม
มันพูดเป็นเละ
หนึ่งโล <laughs> โอเค สอง โอ้สัตว์สาม
ห้าครับผมชูก้า
ดูกระชายก่อนแล้วค่อยนอน
ได้ โอ้ สี่
เป็ดหมดตัวแล้วเนี่ย
อืม
ชัด ห้า
กิโลเนี่ย
ผมจะกดเทียโลเผื่อโลเดียวออก
โคตรโคตรเล็ก
เออ
โคตรเล็กเพ้อไอ้เหี้ยเอ้ย
หก
คนคนสุดทางกันดูล้าง
โอ้โห เจ็ด
เออผมลืมบอกคุณไปแล้วว่าคุณคิดว่าเกมมันใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยผมเคยโลเดียวออกต้อง สี่ห้ารอบ
บอกดีโลเดียวออกมันมีทอมเถไป
อันอันนี้เท่าไหร่วะ
เอ้ย
เจ็ด
แปด
ชิโนบุชิโนบุนี่ฮิวเดี่ยวฮิฮิวให้เพื่อนได้ปะ
ไม่รู้ดิเกมอะไรเดี๋ยวก่อน
นี่แปด
<laughs> กำลัง
อ๋อเออกูขอโทกูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษไอ้เหี้ย
ซูมอยู่ โอเค อีกสองครั้ง
มา ว่ะวันโรเดซิดอว่ะ
ขี้งกมันก็ต้องขี้งกให้ถึงที่สุด
เออเพื่อนพูดถูกแล้ว
อืม
มา
เพื่อนขี้งก
สิบมาออกไหม
ปีไปแล้วมันต้องออกแล้วเนี่ยใช่ไหมเออ
อ่ะ
เออ
เอ
เออออกแล้ว
เฮ้ย
อเอาว่ะออกว่ะ
ออก
ฝัง
หนึ่ง
เปิดกระชายอยู่
ทองนิมิต
เอาอาเทียโลใหม่เผื่อสิบโลออกเอ้ยเผื่อโลเดียวออกไปเหมือนเดิมไป
เออนั่นแหละนั่นแหละเพื่อนทำดีทำ
ออก
เออ
ดี
เอ้
ผมมาออก
ย
หนึ่ง
ก็สิบแบบออกแน่นอน
นี่โดนไปสามสิบโล
เพชรไหมช้า
ออก ออกอะไรนะสอง
กดสิบออก ออกชิ้นอื่นอ่ะ
อืมเมื่อกี้ก็ออกไปแล้วไอ้ที่อื่นเนี่ย
เย้เย้ย
แม่งเอ้ย สามโอ้ ขอร้อง
ปกติ
ตู้อะไรเนี่ยอ๋อตู้พี่เมย์
โลบอกแล้ว
โฟกัสก็
โอ้
โคตรหลอกขายเลยตู้โฟกัส
สี่โลเหรอ
หยุดเซนยีมากลางมาสองชิ้นสาม
ยี่ออกไป
เฮ้ย
เองเลย
ม่วง
ยังยังยัง
ยังยังยังโอ้โ
แต่สิ่ง
สี่
ห
สัตว์เอ้ย
ห้า มันไม่ออกก่อนหน้านั้นหรอกครับ
ไอคอยเกอร์เลย
สิ่งยี่ต้องออกแล้วแหละ
จะออกมาอีกสิ่งนี้
โอ้โห
เอาตัวโนฟิตไปดิ
ผมเชื่อว่าเราทุกคนที่เล่นเกมนี้มานานมากพอที่จะรู้ว่าเกมมันไม่ได้ใจดีขนาด
ฟิตดิ ใช่ถ้าเกมมันจะดีมันมันไม่ใช่เรื่องมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยเพื่อน
ยกเว้นผม ผมที่ตรงเดียวผมยังเกลือเลยบางครั้ง
เอาเฮ้ยโหลดเฮ้ยโหลดเลยครับเกมดีๆโหลดเลย
เฮ้ยโหลดด้วยโหลดโหลด
เอาว่ะโหลด
เฮ้ย
ฟรีป่ะ
ว่ะ
เกมนี้โหลดว่ะเอ้ยมีโหลด
โหลดแปลว่าของใหม่แน่เลย
พืชดิ
โอ้โหโหลดฟ้าว่ะ
สัตว์ไม่ต้องโหลดก็ได้แล้วอย่างเงี้ย
โหลดฟ้าว่ะ
เนี่ยโหลดเกมนี้ไงเพื่อนเออ
ไม่ต้องโหลดก็ได้นะ
โหลดฟ้าว่ะ
ตอน
แม่งเอ้ยเดซินี่ดอโอ้โหสัตว์สุดทาง
มาแล้ว โอ้โหย หลุดทางจริง
มามามา
สุดท่อน
ออกแน่นอน
ออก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 
มา
เนี่ยได้แล้วเนี่ย
ออกออกออกได้แล้ว
ได้เลยเออ
ออกได้แล้วออกได้แล้ว
ๆเออ
เออ ก็อย่างนี้
เอ้ย
เออ
ดิวะ
ถ่ายเก็บไว้
เย
ต้อ้งให้ได้อย่างน้อย
โลเดียวออก
เยอะ
โลเดียว
เอาว่ะโร
ไม่
ออก
เดียวว่ะ
น่าใช่
ไงเออ
โลเดียวอ่ะ
ขอชุดต่อไหมเนี่ย
โลเดียวจริง
นึกถึงมีมันนั่นแหละไอ้มีมที่ข้างหน้ามันปกติอะแต่ข้างหลังก็คือแบบอันนั้นแล้ว หลังไม่มีแล้วอะ
มันจะโหลดอะไรอีกเนี่ยกดรับของยังโหลดเลยเหรอ อ๋อตั๋ว
สกิน
ตั๋วนี่ถึง
นี่ชุด
ชั้นอะไรนะ
มันเล่นในกระดานเล่นให้ดูหน่อยใครใครจะเล่น
สี่เอาขึ้นกระดานสี่แล้วก็รี
การสี่อะ
มีใครเอากระดาน
อืม
มันยังไงนะคือเอาเอาให้ได้
อยาก อยาก
เฮ้ย
ไอเนี่ยใช่ไหมแล้วก็รีโอเค
ใช่เอาให้ได้เนี่ย อืม
เฮ้ยเรามา
เอาให้ได้ไอ้หน้าเนี่ย
ได้ไอ้นั่นแล้วก็หลี จะผิดใช่ไหม
น่าจะใช่
ใช่
เนี่ยเอาให้ได้ที่มันไอ้นี่มาเนี่ยไอ้ข้างหน้าเนี่ยแล้วก็ถัดไปถัดไปเรื่อยๆเลย
สอง
ได้ปุ๊บก็หลีปะใช่ไหม
สาม
เอานับ
ใช่แล้วก็ขึ้นถัดไปไม่ต้องรีไปท่านหน้าถัดไปเลย
ใช่ไหม
นับจากซ้ายไปขวาเอ้ยนับจากซ้ายไปขวานะหนึ่งเป็นหนึ่งถึงสิบหกคุณอ้าว
แล้วจะซ้ายขวา
ไม่ทันแล้วใจร้อน
เป็นตัว X เลยเนี่ย
ซ้ายไปขวาคือหนึ่งถึงสี่
โอ้โห
จนไปถึงสิบหกอ่ะ
โอ้ยสัตว์
มันมาดูล้างนะ
เดี๋ยว
เชียร์ผมเอาวันที่สิบสอง
สิบสอง
ฝาสองผมผมไม่อยู่
สิบ
สิบสอง
ฝาสอง
สอง
สิบสอง
สอง
สิบสอง แต่สามสุดท้ายเออนี่แหละ
อันเนี้ยนะ
ผมว่าข้างบน
จะไปนะ
เออนั่นแหละเอ
อืม
เออเงินมาดิ
เออ
อนั่นแหละ ตังกำลังขาดอยู่เลย
เออโอมุไป
อ่าไหนอ่าไหนให้เลือกให้เลือกให้ให้จิ้มเลย
อันที่แปดอันที่แปด
ข้างบัตรม่วงไปข้างๆบัตรม่วง
สิบแปด
อันที่สองสุดท้าย
อันไหน
เลขแปดคืออันที่สองสุดท้าย
อันเนี้ย
เออนะเออ
อันเนี้ยนะ
เออใช่
เอ
ไปขวา
โอ้โห
อ กำลังขาดอยู่เลย
ล้างเลย
ปวดหัวเลย
ไม่ใช่ซ้ายไปขวา
กำลังขาด ปวดหัว
เอาเอาอันไหนต่ออันไหนต่อ
ขวาสุดเลยขวาสุดอันเดียว
ขวาเนี้ยอันนี้ใช่ไหม
แตงโมเหรอแตงโมเหรอ
แน่ออกแน่
เออแน่เลย
เออ
สัตว์เอ้ย
หยุดจังเลย
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าอีกห้าอัน ปาจัดไปอีกดอก
หมดอย่างไวเลย
อ่าไหนไหนอันนี้คือหน้าแรกเลยเนี่ย
เอา
หน้าแรกก็ล้างเลยเหรอ
เอาอันที่เก้าอันที่เก้า
เก้า
แถวสามอันที่หนึ่ง
เนี่ย
เออนั่นแหละ
อ่า
จะไป อื
เออ
ม
เออยังว่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไปล่างสุดไป
ไฟเริ่มลุกแล้วว่าไฟเริ่มลุก
ข้างๆกล่องไหม
อันเนี้ยฮะ
เออ
จะไป เออได้แล้วเ
เออ
เออ
ออกูจะดีใจดี
ให้ได้อย่างนี้
ถัดไปถัดไป
ไหมเนี่ย
เกือบล้างตู้ เฮ้ยปรับอะไรที่มันไม่หมดหมดเอยังไง ไม่ล้างกระดาษก็ไม่เป็นไรครับมา
ผมก็เกือบนะ
เราต้องการ
ก็เกือบนะ
ต้องการลงตรงไหนอีก
มาอ่าให้จิ้มเลยเนี่ยนี่ตังผมมันเนี่ยแต่ให้ผู้คุณจิ้มเลย
ท้าย
อันเนี้ยอันเนี้ยเหรอ
ใช่เชื่อผมออกแน่
เออ
จัดไว้ อืม
เออชั้นสามห้องสองเอาชั้นสามห้องสอง
ผมคือผมคือขั้วตรงข้ามของคนผมเอาซ้ายบน
สามสอง
ชั้นสามห้องสอง ชั้นชั้นสามชั้นสามนับลงมา
เอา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 อันไหนก่อน อันสามห้องสองอันเนี้ย
เออเออใช่เออ
โห
อ่าโอ้โหไม่เหรอเฮ้ยได้ก่อนเนี่ย
ผมขอ อ่าชั้นหนึ่งอันที่สาม
ชั้นหนึ่งอันที่สามเนี่ย
เออ
เออ
อืม
โอ้โห
เออ
อาคิวใครอาคิว
โหโมพอดีกำลังขาดแคลนเลย
คิวใครอีกอาคิวใครอีก
คิวคิวคุณลบคิวคุณลบ
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูเองกูเองกูเอง
อ่า
อ่ะ
เอา
คุณจูน
เอาสองช่องสอง
สองทั้งสองอันเนี้ย
เออเออนั่นแหละ
อ่า
โอ้โห
เออ
โอ้โหมามาตัวเองเลือกให้ตัวเองเลือก
โอ้ เอ่อ
ตา
ตัวเองเลือกไง
ของผมเหรอ
ใช่ใช่
เอา
นั้นเรียงกันอย่างนี้นะคุณโลคุณชูก้าผมคุณจุนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ก็
เอาเอา
Adenssey
เออเอากันอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะคิวต่อไปคิวต่อไป
โลคุณโลมามา
ไป
ใครใคร
คุณโล
สายบนสายบน
ซ้ายบนซ้ายบนเนี้ย
ใช่ใช่
หนึ่งเลยเหรอ
โอ้โห
เออโอ้โห
รู้สึกคันมาก
เฮ้ย
ไม่ต้อง
ตอนนี้
ไปบิงโกเลยไหมเหลือช่องเดียวเนี่ยมันขัดใจขัดใจเนี่ย
เนี่ยนะเอาเนี่ยนะ
เออนั่นแหละ
เออ
เอ
ไม่ไม่
เออ
อ
เออ
มีสองบิงโกมีสองบิงโกมีบิงโกหนึ่งทะแยง
ใช่ใช่แนวแสยง
เนี่ยคือตอนนี้ไม่ต้องทำเฮียแล้วบิงโกอย่าง
ไอ
อืม
เดียวเลย
เออ
แนวเฉียงแนวเฉียง
เอาข้างกล่องเลยเอาข้างกล่องอะกล่องชมพูนะ
ไม่ต้องจัดไม่ต้องจัดคิวแม่งแล้ว
ค่ากล่องชมพูเนี่ยเหรอ
ข้างกล่องข้างกล่องเออเนี่ยนะเออฝามือน่ะเออ
เออนั่นแหละ
เออ เออ
กลางไว้เลยโอ้โหไม่มาว่ะเออ
ไปไปดี
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ตามผมใช่ไหม
ใช่
อ่า
เออเอา
เดี๋ยวน่าสรุปอะ
อะไรวะ อันนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเรามาเรียงคิวกันใหม่กันดีกว่า
โอ้ย
โอ้โหเฮ้ย
เดี๋ยวคิวเดี๋ยวคิวอย่างนี้นะเดี๋ยวเป็นคุณโลคนแรกคุณชูก้าที่สองผมคนที่สามคุณจุนคนที่สี่คุณ Adenssey คนที่ห้า
อ่ะ
ตังใครก่อนเนี่ย
อ่ะ
ทางไอเดซี่
อ่ะเริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่งั้นเอา
เดี๋ยว
คุณ Adenssey ต้องเลือกไปไง เริ่มใหม่เลยเอาคุณโลกเลยมา
อ่ะคุณโลกไปมา
นะ อันนั้นเลยไอ้ตรงไอ้ตรงแง่งๆอ่ะแถวแง่งๆอ่ะ
เนี่ย
แง่งกลางเหรอแง่งกลางระหว่างกลางอ่ะ
ไป
นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้โห
มึงจะล้างทุกหน้าเลยเหรอ
เอาละข้างกล่องข้างกล่องเหมือนเดิมข้างกล่อง
หน้ากล่อง
ข้างล่างอุกกาบาตอ่ะ
อ้าวไม่ทันแล
โอ้โห้
เอา
วไปอันล่างเลยกูให้อันล่างเลย
เนี่ย
ตาล่าง
เฮ้ยเดี๋ยวผมเออเอาซ้ายล่างไว้
เออ
เออเอาเลย
บิงโกเลย
เฮ้ยได้เลยเออ
เอ
เออ
เออ
อ
เหลือสามช่อง
เหลือสามช่อง
ปวดหัวเลย
ไปถัดไปถัดไป
บอกแล้วเชื่อกู
ยัง
<laughs>
ที่สาม
สามใช่ไหม
ไทยเนี่ย
เดี๋ยวป่าผมว่าเดี๋ยวอันนี้ช่องที่สาม เอา ไอ ชั้นที่หนึ่งอันที่สามเออ
หนึ่งอันที่สามเนี่ยใช่ไหม
อันหนึ่งสามอ่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้โห มีไหมแบบทีเดียวมาผ่านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
มาต่อไป
ต่อไปใครนะ
ต่อไปคุณจุนป่ะ
เกมนี้เคยปานีเราด้วยเหรอ
ไม่
เออถ้ามันถ้ามันเคยปานีมันใช่เกมนี้เหรอแค่นั้นแหละ
เฮ้ยถ้าปานีมันก็ปานีนะเว้ยแต่ถ้ามันแบบมันโหดมันก็โหดเลยนะเว้ย
อ่ะ
อ่าใครต่อใครต่อ
คุณจุนป่ะต่อ
ไหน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 
เลือกเลือกอ่าอันไหนอันไหน
อ่า
อาวุธได้ง่ายตัวละคร
แถวสี่อันที่สองแถวสี่อันสอง
สี่สองเนี่ยนะ
สอง
เอ้ยอันเนี้ย
ไม่ไม่แถวที่สี่แถวสี่เออนั่นแหละ
เออ
อ่า
อื
เออ
ม
โหหนึ่งพัน
เฮ้ยเอ่อ
แม่งตาใครต่อ
ต่อไปคุณ Adenssey
ลบ
โอเคงั้นผม
ไม่สิสิตัวเองตัวเอง
เลือกมุมแล้วกัน เอ้ย
โอ้โห
โอ้โหแต่มันไม่ใช่อันนี้
เฮ้ย ได้ดีอยู่
เชื่อเชื่อมั่นในดวงของเจ้าจัดไปเลยคุณโลก
เชื่อว่าจริง
ลกมา
ซ้ายบนซ้ายบน
สายบน เนี่ยนะ
ใช่ใช่
อ่าฮะ
เรายึดไว้เลยซ้ายบน
โอ้โห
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 เอาข้างบนอุกกาบาตเลย เอาข้างบนอุกกาบาตเลย
กว่าบาทเลยนะ
เออโอ้โหไม่มาเลยโอ้
โอ้โห
เอา
โห
กล่องเยอะไปไหน
เอาขวาเอาข้างขวาของไอ้ที่ไอ้เอาชั้นสามที่สาม
รวมกันอีก
ชั้นสามอันที่สามเนี่ย
เออตอนนั้นแหละ
อ่าข้างกล่อง
โอ้โห
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ของเยอะไปไหน
อะไรวะ
ไปรวมกันก็สิบห้าพอดีเนี่ย
ไปใครนะ
สิบกล่องแล้วนะ
ไม่ถึงไม่ถึง แค่สิบ
คุณจุนตัวต่อ
นี่สิบกล่องนะไข่ห้ากล่องครบสิบห้าเนี่ย
ไหน
โอเคอันไหนอันไหน
อ่าแถวสองอันที่สาม
สองสามเนี่ย
สองไอ้สามอ่ะ
เออ
อันบนเลย
โอ้
เฮ้ยเอาว่ะชมพู
โอ้โห
เฮ้ย
บิงโกเลยเหรอเนี่ย
เรื่องดี บิงโกแล้วป่ะต้องมาแล้วป่ะ
ต่อไปตาผมใช่ไหม
ได้
อ่าฮะ
ต้องเอามุมให้หมด อื
เออเก็บมุมไป
เออ
อ เออแม่งเอ้ย
เฮ้ย
เริ่ม
ลก
<laughs> ใจไม่ดี
สายล่าง
ล่ะอันไหนอันเนี้ย
เริ่มแล้ว
สายล่างสายล่าง
ลกลก
ซ้ายล่างนี้ใช่ไหม
บิงโกเหรอ ไหนอ๋อ
ใช่ใช่ หมด
โอ้โห
อื้อหือ
เออไปดี
เอา นะ
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
บิงโกเลยปะ
ใครไก่
บิงโกไปเลย
บิงโกบิงโก
บิงโกขึ้นเยอะตอนเนี้ย
ล่างหรือบน
เนี่ยใช่ไหม
อ่านั่นแหละอ่าบิงโกไปเลย
เออบิงโก
อ่า
โอ้โห
เลย
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวผมอันชั้นสองที่สอง
สองสองใช่ไหม
เออ
เออ
เฮ้ย
เออ
โอ้โห
เดี๋ยว
เอา
มันจะเยอะกว่า
สิบสองนะใครถาม
มันจะเยอะกว่าไอ้นั่นเลยนะกว่ารางวัลใหญ่นะ
มึงจะให้กูกลาง
สิบกล่องนะ
ว่ากล่องมันอยู่
อีกเหรอ อ่ะต่อไปต่อไปนะ
คือว่ากล่องอยู่ข้างๆกันแน่ๆเลยเนี่ย
คิวต่อไปคิวต่อไป
ต่อไปเป็น ที่ต่อไปเป็นจุน
สิบสองกล่องอะ
จน
เอาไหนอะ
ปั๊บนึง ไหน
โอเค
เอาไหนเอาไหน
โอ้ อย่างนี้เลยเหรอเอาอันหนึ่งแถวสองบิงโกไป
หนึ่งแถวสอง
บิงโก
เออบิงโกเลย
เออบิงโ
ทำไม
เออ
เดี๋ยวนะผม
ก
ผมสังเกตตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งแต่เริ่มแล้วคุณจุนแม่งมามาพอพอแม่งน้อยๆเมื่อไหร่อ่ะคุณจุนปุ๊บแม่งได้เลย
จริง
เย้ย
บอกแล้ว
อ่าแต่รีเลยอันนี้รีรี
ต้องฟัง
อันนี้
ยาวเลย
ลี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 
รีใช่ไหม รี
รีรีเลย
ลียาวเลย
ใช่ไหม
รีเลย
รีเลยรีได้เลยรีได้เลย
ยาว ลียาวเลย
รีเรื่อยๆอ่ะถ้าไม่ได้ก็วันถัดไป
เว้ยมันต้องได้ภายในวันนี้โอ้
เออ
สี่ที อีกที
สาม
มีเพื่ออะไร
โอ้
อ๋ออีกหนึ่ง
อีกหนึ่งที่
จุดพรุ่งนี้
ได้ได้
โอ้โหรอพรุ่งนี้ไป
รอพรุ่งนี้
วู้
รอพรุ่ง
อ่ามาต่อของกายต่อมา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 
มามามา
มา
มาโลเดียวออกเนี่ยโลเดียวออกเลย
เออโลเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
โหนี่มันสิบโลนี่ไม่ใช่โลเดียว
เอาสิบเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
โลเดียวออกเลย
เนี่ยก็โลเดียวกดครั้งเดียว
ไม่กดกดครั้งเดียว
กดครั้งเดียว
เออ
แต่สิบทีเอาทีเดียว
ไม่ผมไม่เหมือนผมไม่ใช่คนอย่างคุณผมไม่เชื่อผมไม่ไว้ใจในดวงของตัวเอง
โอ้ อ่า
ไม่เชื่อในชะตากรรมเอาเลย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 
จัดไปห้าสิบโล
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ผม
วนกลับมาก่อน
ผมไปเจอคนโพสต์มีมีคนแบบเอ
เอาหนึ่งสอง
ไอ
สาม
ตู้เมกาใช่ไหมกดทีเดียวได้
สี่ ห้า
อ่า
เออหกทีเดียวอ่ะคือทีทีเดียวได้มันแบบมันจะได้ก็ได้เลย
หก เจ็ด แปด เก้า
นี่ไงเซ
เอ้ย
สี่
งิ
เอ้ยกลางผมไม่ว่ากลางผมไม่ว่ากลางผมไม่ว่าขาดอยู่พอดีครบแล้วเซนยี่
อ๋อเพิ่งมี
เอาว่ะ มีคนเปิดต่อว่ะ
<laughs> เอาว่ะ
ดูก็ดี
จัดไปห้าสิบ
ดีดีดี
นี่แม่งกลางซ้ำไม่ได้โคตรเซ็งเลย
โล
โมเอะเอะ
วะเอ๊ะเอ๊ะ
อันที่
วอ
เอ๊ะเอ๊ะ
เก้านะ
เอะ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 
วะ
เออ
เอ้ยเออสุดยอด
เอ้ยเอ้ยฟิต
ยัง
อ้าว
อย่าง
ยังมียังไม่มีใช่ไหม
เฮ้ยสรุป
ก็ดีนะก็เฮ้ย
เ
สองเอ้ย
เฮ้ย
ก็เนิร์ฟก็เนิร์ฟ
เอ้ย
ออ
ไงพลังโมเอะเอะ
เอาว่ะเปิดหาโทโทเนิร์ฟอ่ะตู้นี้
อ่าถึงคือเนื้อกลางก็ไม่ให้กู
ก็ถือว่าคุ้มนะโลเนี้ย
แถมอีกแถมอีกอะแถมแถมแถม
โลนี้ถือว่าคุ้ม
ขออีกขอแถมหน่อยแม่งไม่แถม
โอ้
เฮ้ย แค่นี้ก็พอแล้วอี
โอ้โห
เอ้ยแต่
ทำไมมันไม่ขึ้น ทำไมไม่ขึ้นนิวอะ
สวย อ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะ
อ่ะ
เสียหายไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นนิวถูกแล้ว
เออ
เมื่อกี้สองโล
สามสิบโลต้องมาเนี่ย
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวให้เปิดชุดบ้าง สิบโลนะ
เออ
หกโลอ่ะ
มาแล้ว สอง
เออ
ดาบออกสวย
เอ อสามสิบโล
โลเดียวเนี่ย
ยี่สิบสองโล
เราจะถ่ายเล็กหนาเนี่ยถ่ายเป็นปาปารัสซี่เลย
อ่ะ
แชร์แชร์แชร์
พี่มรี
มา
จัดมา
กดซื้อรอเลยยี่สิบกุญแจ
เดี๋ยว
เอ้ย
เออ
มา เดี๋ยวนะมีสิบหกช่องใช่ไหม
เออ
กดหนึ่งกดหนึ่งออกอะไร
เดี๋ยวผมจ้อง
มา
เนี่ยกดหนึ่งออกเลยถ้ากดแถวสองอันที่สามอ่ะ
นะ เออเออหัวเรือ
สองอันที่สามใช่ไหม
เออ
หัวเรือก่อนเลย
สองอันนี้ แถวสองอันที่สามใช่ไหม
ใช่ใช่แถวสองอันที่สามเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มา
กดหนึ่งออกเลย เห็นไหม
เออ
โอ้โหเป็นไปไม่ได้
เออ
เลยมามาคนต่อไปคนต่อไป ใครอยาก
ใครใครใคร
ใครอยากชี้
ใคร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 ต่อใครจะเอา
สามสองแล้วกันสามอันนี้สอง
สามอันที่สองนะ
แถวสามสอง เออ
เอ
เออ
เรียงเลย
อ
เออ
เออ
แถวสี่อันแรก แถวสี่อันแรก
ทีแรกเหรอ
เสียแรก
เอ
เออเอ
เออ
อ
เออบิงโกแล้วโนรางั้นน่ะ
อ
เออ
ถ้า
จะ
โอ
ถ้าตั๋วออกอีก้ตั๋วห้าใบออกอีกอันหนึ่งนี่แจ็คพอตแตกนะ
บิงโกแล้ว
มาใครใครอยากได้ต่อ
ใครต่อไปนะใครต่อไปอย่า dead air
ไปโลกเหรอ
รอกันไหม เอาเงียบงั้น
ไม่อยู่เนี่ย
เอา
เดี๋ยวผมขอเลยนะครับบิงโกไปเลยก็แล้วกัน
เออ
เออ
เออ โอ้โห
ขาวขาวดำดำ
มามามาสู่ตัว
นะ
X เหมือนผมไหม
มา
เอาเหรอ
เออเราเรา
จะเอางั้นนะ
ลองเอาไหม
เราครอบครัว Family X ใช่ไหมโอเค
ใช่ Family X
เออเออ
เอาหนึ่งอ่ะอันที่หนึ่งแถวหนึ่งอันที่หนึ่งเลย
เอ็กเลยเหรอเอาเอ็กเลย
เออเออ
เออ
เหรอ
เอาเป็น X เลย
เอ็กไปเลยเงี้ยถ้ามากันไหนก็เอ็กไปเลย
X X ไปเลย
เรียงเลย
อาจจะเอา X เลยใช่ไหม
เออโอ้โห
เออ X-Men X-Men เออ
เอ
เออ X-Men
เฮ้ยเป็นไง X-Men เป็นไง
อ
X-Men
เอ็ก
พลังแห่ง X-Men
ไปไปไป
Power of M
เอ๊ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมา มาใครอยากได้อะไรอยาก X อีกไหมหรืออยากเอา
อะ
O รอบนี้
แถวสองแถวสาม
เริ่มเริ่มเริ่ม
แถวสองอันที่สาม
เอาสองที่สาม
เออ
เอ
เออ
เออจะเอ็กต่อไหม
อ
สายบนสายบนสายบน
สายบนเหรอ เอ้
จะ
ย
เออเอา
บนจะ
ขวาล่าง
อะไรนะ
ขวาล่างสุด
ขวาล่าง
โอ้พลังแห่ง
โอ้โห
X-Men ไม่ช่วย
สองเอาที่สามอันที่สอง
สามอันที่สอง
เอ้ยโอ้โหออกเห็นออกช้า
โอ้โหเอ้ยยังดีอยู่
จะเอฟเฟกต์ออกช้าทำเมลเลย
เฮ้ย
เออ
ต้องบิงโกแล้วป่ะเพื่อนมันต้องบิงโกแล้วป่ะ
เออ
เออมีโกใช่ไหม
แถวสาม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 
เอ๊ะ
เอ้
เอ
เอ
ย
อ
้ยเอาเรื่องว่ะ
เจ็บน้อยเจ็บน้อย
จะเปิดคนเดียวไป <laughs> ได้ตลอดเลยคน
เฮ้ยขอโทษดิก็มันยังต้องเจ็บน้อยที่สุดแค่เลยคำว่าร่ำลา
ให้ไป เปิดได้ตลอด
มาอยากได้ตรงไหน
โอ้ไป เอา เอาแบบคุณจูนเมื่อกี้อะ
อ๋อสามสามใช่ไหม
เออ
นะฮะ
เออ
เออ
เอ้
เออ
ยเอาว่ะ
เออ
เฮ้ยของข้างกันเลยข้างๆกันเลยซ้ายมือ
อ่าซ้ายมือเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยขอถ่ายเก็บไว้
เฮ้ยมันอะไร อ่ะ
เฮ้ย
เจ็บน้อยเจ็บน้อย
ไวเกิน
แล้วมันอะไรวะที่กูเจอเมื่อกี้นะ
เออ ลีลี
โหยหา ความรักความเมตตา
ลีลี
ลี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 
ลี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 
ลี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 
เฮ้ยตั๋วตั๋ว
ไม่เอาเอาไปทำไม
ตัวเท่า
เฮ้ย
เฮ้ยสกิป
เฮ้ยมา
มา
เฮ้ย
เดวันวะ
มา
ทำไมมันมาวันแรกเลยวะ
ไปล้าง ล้างกระดาษ เอาเอานี่สี่สี่สองสี่สองสี่สอง
อีกสองเออ
เฮ้ยเชื่อผม
บนเลยบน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 เลย
เออ
บนบนอ่า
ข้างบน
เชื่อผม
เอามา
โอ้
เอา
ปิโกเลย
โห
ขวาบนขวาบนสุด
เอาบิงโกเลยใช่ไหม
ขวาบนสุดขวาบนสุดก่อน
ขวาบน
โอ้
เอ้ยเอาว่ะ
บนสายบน
โอ้โหอย่างเงี้ยคุ้มแล้ว
สายบนใช่ไหม
<laughs> อย่างเงี้ยคุ้มแล้วล้างกระดานอย่างเงี้ยคุ้ม
เออ
อ่ะสี่สองเอ้ยหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
หนึ่งสองเออ
เออ
ข้างๆบัตรชมพูเลย อันที่สามอ่ะข้างๆเลย
หนึ่งสามใช่ไหม
เออ
โอ้โหไม่ได้นะ
อ่ะไอ้นี่สิต่อไหม
อันที่สามแถวบนนะอันที่สามแถวบนบนสุด เออ
อ่ะ
เออโห
ผมขวาล่างให้ขวาล่างเลย ขวา
ขวาล่างอามา
เอ้ย
เอา
หก
อืม
เอาข้างบนในนี่เลยคอดำอ่ะข้างบนคอดำหัวนะ
ไป
เฮ้ยข้อมูลคอดำหมดได้เลยเนี่ย
ข้างบนคอดำ อันนี้ใช่ไหม
ไม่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 
เออได้เลย
อ่า
เออเออเออ
เออได้เลย
โหห้าร้อยไม่ได้
ไอ้นี่ต่อเลย
เอา สายล่างสุด
หนึ่ง
สายล่าง
เออ
อือหือ
แล้วมึงจะทำนานทำไมวะ
อันนี้สี่สามสี่สามไปสี่
เชี่ย
สี่สามสิบสองอ้าว
สาม
โอ้
ไม่มี
อืมสี่สามสิบสอง
โห
ล้างไหมครับ
สี่สี่สิบหก
สามหนึ่งสามหนึ่ง
ข้างๆบัตรชมพูอันซ้ายซ้ายช่องสามอันหนึ่งโอ้โหไม่ไม่
อืมผมว่า
ไม่มาเว้ย โอ้โห
สองอันหนึ่งสองไอแถวสองอันหนึ่ง โอ้โ
ว่าต้องบน
อ่ะ
ห
ไอ้รอบบัตรชมพูเลย
เฮ้ย สามสี่สามสี่
เอ้
เอ้
เออ
ย
ย
เออ
เอวัน
วันวันละเท่าไหร่วันละเก้ารอบเลยปะ
ใช่วันละเก้า
ใช่วันละเก้าเลย
เออเดี๋ยวค่อยมารี มา วันที่สอง เข้าเกมสดๆเลย <laughs> มาเราจะมารีหาชุด เก้ารอบวันนี้ไม่มีใคร ตื่นเช้าเขายังไม่ตื่นกันเลย หนึ่ง สอง ฮะ อะไรนะ เอาไอ้ห่าใช้หินอุกกาบาตโอ้มาเอาใหม่ <laughs> หินอุกกาบาตไม่พอ แหมคุณ หินอุกกาบาตนี่ใช้ไปหมดเลย โอ้วันนี้จะได้ไหมเนี่ยเออ เออ โอ้ เอ้ย ในที่สุด เอาละครับ ผมว่า มันต้องได้รอบเดียว อืมได้เป็ดได้ห่วงยาง <laughs> เป็ดน้อย เอานี้ โอ้ โอ้ ซื้อทีละหนึ่งแล้วฮะ เออ เพื่อความประหยัด เออ แม่งเอ้ย ผมต้องประหยัดเพชรนะฮะ เอ้ยวู้ฮู้ยาฮู ในที่สุดก็ได้เสียดายที่ตื่นเช้ากันไปหน่อยพวกเขายังไม่ตื่นกันเลยพี่เมจ๋า
雷の律者、あなたの力に。
เออ ไปแล้วอย่างเท่ฮะอย่างเท่ ดูเต็มตัวเลย โอ้โห แบบ มีความเป็นไซเบอร์พังก์ มีแบบความเป็น นีออน โอ้ คุ้มจริงฮะ กดเลยฮะ เทคนิค หลายๆคนน่าจะรู้ไหม เทคนิคก็คือกดมาถึงหน้าสี่เนี่ย ก็คือกด อ่า สุ่มอ่ะ จนกว่าจะมาถึงหน้าที่สี่ แล้วก็รอรีเอา พอมารีได้ชุดเสร็จปุ๊บก็กดหาเอาเลย มันจะประหยัดเพชรมากครับ หน้าสี่เท่านั้น โอเค โดยรวมแพท ห้าจุดแปด ก็เสียหายประมาณนี้ <laughs> ก็เหลือเพชรประมาณ หมื่นหกพัน แต่น่าจะได้เพิ่มขึ้นจากการทำกิจกรรม ไม่รู้ว่าแพท ห้าจุดเก้า จะมีใครมากดด้วยหรือเปล่า <laughs> โอเค งั้นไว้เจอกันแพท ห้าจุดเก้า ครับ